พระเจ้านันทบุเรงแห่งเมืองหงสาวดี มีพระราชประสงค์จะบดขยี้โยเดียให้ราบคาบฐานเป็นขบฏแข็งเมืองและการประกาศอิสรภาพของพระนเรศทรงรับสั่งให้กองทัพเชียงใหม่ของนรธาเมงสอเคลื่อนทัพลงมาเพื่อตระเตรียมเสบียงให้พร้อมสรรพ เพื่อรอรับทัพหลวงที่จะลงมาในปลายปีนี้ โดยให้ไพร่พลคอยก่อกวนชาวเมืองตามหัวเมืองรอบนอกไม่ให้ทำไร่ทำนาเพื่อตัดกำลังเสบียงของฝ่ายกรุงศรีอยุธยาโดยมีกำลังทั้งหมดหนึ่งแสนคน เมื่อกรุงศรีอยุธยาทราบข่าวจึงสั่งให้รวบรวมกำลังพลทั้งหมดมาตั้งรับที่พระนคร เมื่อทัพเชียงใหม่ไร้การต่อต้านจึงสามารถรุกคืบเข้ามาตั้งค่ายใหญ่ในแขวงเมืองวิเศษชัยชาญในจังหวัดอ่างทองปัจจุบัน ฝ่ายนายทัพใหญ่